สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมม่าจะมานำเสนอเรื่องราวของโอปป้าแดนกิมจิอีกหนึ่งคน เขาก็คืออีซึงกิ เจ้าของรอยยิ้มทรงเสน่ห์ ความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดง นักร้อง พิธีกร ผลงานทุกอย่างที่เขาทำนั้น ออกมาจากพลังกายที่เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ จนทำให้อีซึงกิเข้าถึงทุกบทบาทที่ได้รับส่งผลให้เขากลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั้งในและนอกประเทศ และยังมีเชื้อสายสืบสกุลมาจากราชวงศ์โชซอน ต้นตระกูลของอีซึงกิ สืบเชื้อสายมาจากองค์ชายยังนอง พระเชษฐาของพระเจ้าเซจง มหาราชกษัตริย์ผู้คิดค้นทรงประดิษฐ์อักษรเกาหลี ซึ่งถ้าหากการปกครองของเกาหลีไม่เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยนั้น อีซึงกิจะเป็นองค์ชาย หรืออาจจะได้เป็นรัชทายาทจนถึงได้ขึ้นครองราชย์ก็อาจเป็นไปได้นะคะและวันนี้อาจุมม่าก็จะมาเล่าเรื่องราวก่อนเข้าวงการของอีซึงกิ ยังไงก็ฝากกดติดตามอาจุมม่าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป อีซึงกิเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซน เลือดกรุ๊ปบี นับถือศาสนาคริสต์ มีน้องสาวหนึ่งคนเกิดและเติบโตในโซล อีซึงกิชอบเล่นฟุตบอล ชอบฟังเพลง และวงที่เขาชื่นชอบในตอนนี้ก็คือสาวๆจากวงทไวท์ เขาเริ่มชอบเมื่อตอนเขาเข้าไปอยู่ในกรม ชอบถึงขนาดต้องขอให้เพื่อนไปขอลายเซ็นให้ และส่งลายเซ็นนั้นมาให้เขาในกรมเลยค่ะ ช่วงวัยเด็กก็หน้าตาน่ารักน่าชัง เรียนเก่งตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัย การเรียนดีมาก สมัยเรียนมัธยมเขาก็เป็นคนเรียนเก่งและเป็นนักเรียนดีเด่น เป็นประธานนักเรียนอีกด้วยค่ะ และตอนมัธยมปลายก็ยังเข้าร่วมกับวงดนตรีของโรงเรียน อีซึงกิรับหน้าที่เป็นนักร้องนำของวง จนทำให้อาจารย์อีซอนฮีนักแต่งเพลงที่โด่งดังมากๆคนหนึ่งของเกาหลีได้มาดูวงที่อีซึงกิร้องอยู่ เธอมองเห็นบางอย่างในตัวของเด็กชายวัย สิบเจ็ด ปี จึงพาเขาไปฝึกร้องและเต้นจนเขาได้เป็นนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงตั้งแต่นั้นมา อีซึงกิเข้าเรียนมหาวิทยาลัยและเขาก็เรียนจบในเวลา สี่ ปี และยังได้รับทุนพิเศษจากมหาวิทยาลัยเพราะเรียนเก่งเรียนดีอีกด้วยค่ะผลงานเพลงแรกเริ่มตอนอีซึงกิอยู่มัธยมปลายในวันที่ ห้า มิถุนายน สอ พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพลง Because You Are My Girl หรือเพราะเธอคือแฟนฉัน แต่งโดยไซ เจ้าของเพลงคังนัมสไตล์ บทเพลงนี้โด่งดังสร้างกระแสและฮิตติดชาร์ตเพลงในเกาหลีใต้อย่างรวดเร็ว ทำให้เขาได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมมาครองจากผลงานเพลงในอัลบั้มแรกเลยค่ะ ในตอนนั้นเขามีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ชื่อเสียงที่ถาโถมเข้ามาอย่างรวดเร็วนั้น ไม่ได้ทำให้ผู้ชายที่ชื่อว่าอีซึงกินั้นหลงระเริงในความดัง เขายังคงทำตัวน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนกับรุ่นพี่รุ่นน้อง จนเป็นที่รักของเพื่อนๆในวงการทุกสาขาที่เขาเข้าไปทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกร หรือเป็นแขกรับเชิญให้กับรายการต่างๆ ผลงานหนัง ซีรีส์พรีเซนเตอร์มากมาย หลั่งไหลมาให้เขาเลือกจนได้รับฉายาว่าเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์อยู่ช่วงหนึ่งเลยค่ะ ซีรีส์ที่เขารับเล่นทุกบทบาท อีซึงกิจะทุ่มเทการแสดง ฝึกฝนในตัวละครที่เขาต้องแสดงอย่างเข้มงวด เพื่อให้ผลงานนั้นออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมรดกรักฉบับพันล้านวอน ปี สองพันเก้า ที่ช่องสามนำมาออนแอร์ ยังคงเป็นที่จดจำของแฟนๆจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนางเอกที่ชีวิตรันทด แม่เลี้ยงไล่ออกจากบ้านหลังพ่อเธอตาย จนได้มาทำงานและเจอพระเอก ที่ตอนแรกไม่ค่อยจะลงรอยกันเลย จนพัฒนามารักกัน ซึ่งจริงๆแล้วผู้ชมได้แอบปันใจให้กับพระรองไปในตอนต้นเรื่อง แต่พอพระเอกทำตัวดีกับนางเอก ทุกคนก็พากันหลงรักพระเอก และเรื่องแฟนผมเป็นจิ้งจอกครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่ไม่เอาไหน ใช้ชีวิตขี้ขลาด ไร้ซึ่งความสามารถไปวันๆ จนคุณปู่ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีของเขาทนไม่ไหว และจะพาเขาไปดัดสันดาน แต่เขาก็แอบหนีไประหว่างทาง และเข้าไปในวิหาร ไปปลดปล่อยนางเอกที่เป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางที่ถูกขังมาห้าร้อยปี และเรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นจิ้งจอกอยากเป็นมนุษย์ พระเอกกลัวนางเอกจะกินตับตัวเอง สนุกมากค่ะ และเรื่องคัมภีร์ตระกูลจิ้งจอกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องนี้อีซึงกิรับบทเป็นจิ้งจอกเก้าหางเสียเอง เป็นหนุ่มลูกครึ่ง มีแม่เป็นมนุษย์ มีพ่อเป็นจิ้งจอก เขาจึงต้องมีสร้อยข้อมือเพื่อสะกดไม่ให้กลายร่างเป็นจิ้งจอกและเมื่อเขาได้พบรักกับนางเอกแสดงโดยเบซูจีนั้น เขาก็อยากจะเป็นมนุษย์จริงๆเสียที จึงต้องตามหาคัมภีร์เพื่อจะทำให้เขาเป็นมนุษย์ได้สำเร็จ เรื่องนี้ทางช่องสามก็นำมาฉายอยู่ค่ะ และตำนานไซอิ๋วฉบับเกาหลีในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบ เป็นเรื่องราวของซนโอกงที่ถูกกักขัง และได้หลอกนางเอกเมื่อตอนเป็นเด็กให้มาปลดปล่อยตัวเอง พร้อมทั้งสัญญาและก็ทำผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเด็กน้อย แถมยังลบความทรงจำทิ้งเสียอีกด้วย จนเวลาผ่านไปหลายปี ซนโอกงก็ได้พบกับนางเอกอีกครั้ง คราวนี้เขารู้ว่าเธอคือซัมจั๋ง และเขาก็พยายามจะกินเธอ ก็แย่งกันกับเจ้าปีศาจวัว จนเรื่องวุ่นวายไปหมด สุดท้ายใครจะได้กินซัมจั๋งนั้น ก็ไปหาดูได้นะคะทาง Netflix และผลงานเรื่องล่าสุดก็คือ วากาบอน อีซึงกิรับบทเป็นชาดันกร สตันแมนหนุ่มที่รักหลานชายมาก แต่สุดท้ายแล้วหลานชายก็มาเสียชีวิตในอุบัติเหตุเครื่องบินตก แต่พอสืบไปสืบมากลับเป็นการก่อการร้ายจากการคอร์รัปชันระดับชาติและโยงใยไปยังองค์กรระดับโลก และได้พบกับนางเอกโกเฮรี นำแสดงโดยเบซูจี เป็นเจ้าหน้าที่สืบราชการลับประจำต่างประเทศ ทั้งสองคนช่วยกันตามล่าหาตัวผู้บงการอย่างยากลำบาก และเหเล่ร่อนเฉียดตายหลายครั้งหลายครา ตัวร้ายก็แข็งแกร่งเอามากๆ เอาชนะได้ยากลำบาก ซีรีส์เรื่องวากาบอน ทุนสร้างสูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านวอน หรือประมาณ หกสิบสี่ ล้านบาท อีซึงกิเผยว่าเขาไม่ค่อยกดดันในการถ่ายทำ เพราะผู้กำกับและทีมงานเตรียมตัวสำหรับการถ่ายทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขามีแต่ความตื่นเต้น การถ่ายทำที่โมร็อกโกนั้น เขาไม่เคยได้นั่งถ่ายแบบสบายๆเลยสักวันเดียว ต้องวิ่งบนตึกวิ่งที่ถนน ต่อสู้แบบบ้าระห่ำในทุกๆฉาก อีซึงกิคิดว่าประสบการณ์ในกองทัพช่วยเขาได้มากเลย ความแข็งแรงสมชายชาตรีที่กองทัพหล่อหลอมให้นั้น เขาได้ใช้มันในซีรีส์เรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะ ผลงานทุกเรื่องและทุกอย่างที่อีซึงกิได้ตอบรับที่จะแสดงนั้น เขาจะศึกษาดูก่อนว่าใครเป็นผู้กำกับ ทีมงานเป็นใครบ้าง เขาทำการบ้านมาอย่างดีเพื่อที่จะไม่ให้เป็นภาระของทีมงานและนักแสดงที่แสดงร่วมกับเขา จนทำให้ทุกคนในวงการต่างรักและเอ็นดูเขาเป็นอย่างมาก การที่เขามีชื่อเสียงมาตั้งแต่เด็กไม่ทำให้เขาลืมตัวตนของตัวเองเลย เขายังคงเคารพนับถืออาจารย์อีซอนฮีและทรายผู้แต่งเพลงแรกให้กับเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าทั้งสองท่านจะมีงานหรือคอนเสิร์ตอีซึงกิก็จะไปขึ้นเวทีด้วยตลอด จนเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องเข้ากรมรับใช้ชาติ ทั้งสองท่านก็ยังมาทำเพลงให้เขาร้องก่อนที่จะต้องไปเข้ากรมเป็นเวลาสองปี อีซึงกิเข้ากรมเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพั พันสิบหก เข้าประจำการที่กองพลน้อยเสือดำ ณ จังหวัดชุงชองเหนือ หน่วยนี้ฝึกหนักเอาการเลยค่ะ เป็นหน่วยที่จะต้องออกรบเมื่อมีสงครามจริง ในระหว่างอยู่ในกรม ซึงกิได้เขียนจดหมายบอกเล่าเรื่องราวในค่ายทหารว่าช่วงแรกๆเขาแทบนอนไม่ได้เลย เพราะเสียงกรนของเพื่อนทหาร แต่พอสักพักเขาก็เริ่มชินและปรับตัวได้ และเขาก็กังวลเรื่องอาหารว่าจะไม่ถูกปากเขา แต่เอาเข้าจริง เขาก็กินจนเกลี้ยงถาดเลย เขาอยู่ที่นี่ทำให้เขามีระเบียบวินัย มีสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้ใหม่ๆมากมาย แต่เขาก็คิดว่ามันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเขาเลย และเขาก็เป็นที่รักของพี่น้องทหารในค่ายมากด้วยเมื่อถึงเวลาที่อีซึงกิจะต้องทำความสะอาดห้องพัก เมื่อเพื่อนทหารเห็นเขาหอบหิ้วอุปกรณ์ทำความสะอาดมา ทุกคนก็จะโวยวายและมาช่วยกันยื้อแย่งเพื่อทำแทนเขา อีซึงกิไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมี เอฟ ซี หนุ่มๆแอบซุ่มอยู่ในกรมด้วย แล้วก็มาถึงเรื่องราวความรักของเขากันบ้างค่ะตลอดเวลาที่อยู่ในเส้นทางสายบันเทิงมานั้น อีซึงกิมีข่าวว่าคบสาวเพียงคนเดียว ก็คือยุนอาจากวง Girl Generation ค่ะ ซึงกิเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อหลายปีก่อนว่ายุนอาคือสาวในสเปคของเขา จนเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสาม สื่อดังอย่าง Dispatch ก็จับภาพได้ว่าหลังจากกลับจากไปจัดคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่น อีซึงกิขับรถไปรับยุนอาและไปเดทกันที่แม่น้ำฮัน สถานที่ยอดฮิตของคู่รักชาวเกาหลี และก็มีภาพออกมาอีกหลายครั้ง จนทั้งคู่ต้องออกมายอมรับว่าคบหาดูใจกันจริงๆ ระหว่างนั้น ซึงกิก็พายุนอาไปเดทตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงเขานำซานที่คู่รักต้องขึ้นไปเพื่อคล้องกุญแจรักกันแต่ก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่ได้คล้องกุญแจกันหรือเปล่าค่ะ เพราะคบกันได้เพียงหนึ่งปีเก้าเดือน ก็ได้ยุติความสัมพันธ์แบบคนรักลงไปค่ะ คงเหลือไว้แค่มิตรภาพของเพื่อนและพี่น้อง หลังจากยุติความสัมพันธ์กันไป อีซึงกิกับยุนอา ก็พบกันในงานรับรางวัล Asia Artist Award ปี สองพันสิบเจ็ด ยุนอามารับรางวัล Popular Award อีซึงกิรับรางวัล Best Welcome ทำให้ผู้คนต่างพากันจับจ้องนาทีระทึกนี้กันอย่างใจจดใจจ่อ เมื่ออีซึงกิขึ้นรับรางวัลและกล่าวขอบคุณ กล้องก็จับภาพมายังยุนอาทันที และยุนอาเธอก็ยิ้มหัวเราะและปรบมือให้กับมุกขำๆของอดีตคนเคยรักอย่างชื่นชม หลังจากเลิกกันไปกับยุนอา อีซึงกิก็ยังไม่มีข่าวว่าออกเดทกับสาวคนไหนอีกเลย เขาเคยบอกว่าดาราชายหลายคนมักจะมีสาวๆ หรือว่าดาราสาวมาชวนคุยแลกเบอร์กัน แต่กับเขาไม่เคยมีโมเมนต์แบบนั้นเลย อาจุมม่าก็ได้แต่หวังว่าลูกชายแห่งเกาหลีคนนี้ ผู้มีความเพียบพร้อมในทุกด้านคนนี้จะได้พบกับสาวที่ทำให้เขาอยากจะเข้าไปทำความรู้จักเสียทีนะคะ ปัจจุบันอีซึงกิได้เลี้ยงสุนัขเพศผู้พันธุ์ชิบะอินุ ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าเปโร เขานำมันมาเลี้ยงเมื่อตอนอายุสองเดือน ในขณะนี้เจ้าเปโรเติบโตขึ้นมากแล้ว และดูเท่หล่อเหมือนเจ้าของจริงๆ จนบรรดาแฟนคลับต่างพากันสงสัยว่าซึงกิไปหาสุนัขที่ดูนิสัยทะเล้นขี้เล่นและเท่เหมือนตัวเขามาจากที่ไหนกัน เจ้าเปโรเป็นหมาขี้สงสัย แต่ก็ฟังคำสั่งที่เจ้านายกำลังค่อยๆฝึกสอนอย่างตั้งใจ แฟนๆต่างหลงรักและคอยตามดูการเจริญเติบโตของเจ้าเปโล และช่วงนี้อีซึงกิมีแต่รายการที่ตัวเองเป็นพิธีกรให้กับวาไรตี้ต่างๆหลายรายการ ซึ่งการเป็นพิธีกรของอีซึงกิก็ได้ดึงความสามารถทางด้านต่างๆของเขาออกมาใช้ เขาเก่งจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะไปพบกับแขกรับเชิญคนไหน และให้เขาทำอะไร อีซึงกิเขาก็จะทำได้ออกมาดีมาก ความมีเสน่ห์ของเขาก็คือความเป็นธรรมชาติที่มาจากตัวตนของซึงกิเอง เขาสามารถปรับตัวเองให้รับบทบาททุกบทบาทในตัวละครหรือบทบาทพิธีกรออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนเรารู้สึกว่าอินและหลงรักเวลาได้ติดตามดูผลงานของเขาทุกเรื่อง และนี่ก็คือเรื่องราวของโอปป้าสุดหล่อ ความสามารถเพียบพร้อมไปทุกด้าน ชาติตระกูลก็เพอร์เฟกต์ขนาดหนักเข้าไปอีก ที่อาจุมม่านำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันจ้า หากมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ